สวัสดีครับทุกท่าน โอ้โห
อี
มีทั้งตะแกรงมีทั้งเหล็กปิ้ง มีทั้งเต็นท์
บ๊ายบายนะ เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกนานเลย
โอ้สองสองวันหนึ่ง
ไป เดินทาง กี่วันนะ
สองวัน
สองวัน
วันศุกร์กับวันเสาร์
ศุกร์เสาร์แล้วมาวันไหน
มาวันเสาร์
มาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
วันเสาร์
เหรอ
วันกลับวันเสาร์
อ๋อ สวัสดีนะครับทุกท่าน เช้าอยู่เลยนะเนี่ย ไฟ ถนนยังไม่ติดยังไม่ดับเลยยังติดอยู่เลยนะครับนะ แต่เช้า นั่งรถตัวด้วยใจคะนึง คิดถึง ไหนเอ่ย อ้าว let's go ติดติดติด เดินทางแต่เช้าเลย พี่บูไป กิจกรรม เข้าค่ายใช่ไหมลูก
ใช่
เข้าค่ายลูกลูกเสีย
อ่าฮะ
อ๋อ เอาเต็นท์มีเต็นท์มีอะไรอีกนะ เอาอะไรไปด้วยอ่ะ
มีเต็นท์ผ้าห่มหลายอย่างเลยปานย้ายบ้านเลยเนี่ย
เหรอ ผ้าห่ม ที่นอน แปรงไอตะแกรงปิ้ง แล้วก็อะไรนะ
ทำหมูปิ้งกัน
เครื่องปรุงเครื่องปรุงอ๋อจะไปทำอาหารเองไฟแช็กมีไหมนะ
ไม่มี
ทำไมไม่เอาไป
เพื่อนเอาไปแล้ว
อ๋อแบ่งแบ่งงานกันเหรอ
ใช่
ว่าใครเอาไปอะไรมั่งเหรอ
ใช่
โอเค เอาไปก็ รับผิดชอบกันว่างั้นเถอะอ๋อ เข้าค่ายนี่สนุกนะ ไปนอนไปเล่นกับเพื่อนกิจกรรมลูกเสือนี้สนุกนะครับ สร้างความสามัคคีสร้างความรักต่อเพื่อนกันแล้วก็สร้างความทรงจำที่ดี เป็นวัยที่พอเราอายุเยอะมาเราแก่ตัวเราจะคิดถึง <coughs> กิจกรรมพวกนี้ ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออ อยากเป็นเด็กอีกครั้งนะถ้าเราเห็นแบบเนี้ยนึกถึงตอนเราเรียนเลย กิจกรรมรอบกองไฟอ่ะแล้วก็แสดงแล้วก็เล่นกันอ่ะสนุกนะครับสนุกจริงกิจกรรมลูกเสือเนี่ย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะครับ แล้วก็จัดกันมาทุกปีแหละของทุกโรงเรียนด้วยแหละนะครับ รุ่นใหญ่หน่อยก็จะเข้าค่ายถ้าเด็กๆหน่อยก็ไม่แน่ใจว่ายังมีไหมเข้าค่ายแต่ว่ามีกิจกรรมลูกเสือ นะฮะ ดีมากเลย สมัย สมัยเรายังเด็กก็ผม ตอนเรียนปวชอ่ะ โอ้โหเดิน <coughs> เดินทางไกลอ่ะไกลจริงๆเดินความรู้สึกเหมือนเดินไกลมากเลย ไปตั้งค่ายไป ปักหลักตั้งแคมป์นอนอยู่แถวภูพานอ่ะสมัยเรียนโอ้สนุกมากเลย บางอย่างเรายังจำได้เลยเรายังคิดถึงเพื่อนเก่าอยู่เลย เพื่อนสมัยเรียนพออายุเยอะนี่ยิ่งคิดถึง พออายุเยอะยิ่งคิดถึง เห็นเด็กๆเห็นอะไรใส่ชุดนักเรียนแล้วนึกถึงตัวเอง <coughs> ความทรงจำที่ดีเขาเรียกว่าความทรงจำที่ดี ตอนนี้ก็เดินทางมา ใกล้ถึง หน้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยวขับรถยูเทิร์นก่อน นะครับ นู่นนะเดี๋ยวจะขับรถก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ใกล้ถึงแยกแล้ว
โอ้ยรถนักเรียนเข้าไปไวมากเลย
ถึงไฟแดง นะเราก็เข้าเข้าค่ายงั้นเขาก็ต้องมาเช้ากันเลยเนาะ
มาเช้ามากเลย
มาทุกคนแหละ อากาศเย็นหนาว
นั่นเพื่อนหนูนั่นน่ะ
เพื่อนเหรอ เดี๋ยวพ่อไปส่งข้างหน้าเลยพ่อจะไป เดินตลาด คอย บ่แม่นพระเวสสันดรในสาดก ที่สิยอมยก วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมหนึ่งสอง เชิญเที่ยวงาน โซ่รำลึก หรือโซ่ทางบ้างของสกลนครนะครับเชิญนะฮะเมื่อกี้ผมอ่านป้ายอยู่ตรงสะพานลอย นนครับโรงเรียน โรงเรียนเข้าค่ายกันเข้าค่ายกันตรงไหนตรงที่โรงเรียนนี่เหรอ
ใช่
อ๋อตรงลานสนามฟุตบอลเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ไปไกลก็โอเคอยู่ได้อยู่ นะครับยูเทิร์นก่อนนะฮะสักครู่
ชมกันอ่ะมันไม่มีใครเอาเหล็กวิ่งมาเลย
มาครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้าโรงเรียนละ จอดข้างหน้านี้นะ
นี่ไงพ่อหัวหน้าหมู่
อ๋อหน้าหมู่อ่ะเพื่อนนะ
ใช่คนนี้แหละ
อ๋อเจอเพื่อนพอดีเลย
ใช่เดินไปด้วยกันเลยเนี่ย
ไปไปดิ
สวัสดีครับ
ไปเอาสนุกสนุกแต่ดูแลตัวเอง
โอเคไม่มีปัญหา
อืม
เอาเป็นตาพ่อนะ
เจอไปแล้วไปนั่น
เอา
ไปไป
สวัสดีครับ
ไปแล้ว นี่ครับกิจกรรม ของ นักเรียนนะฮะตอนนี้มาส่งพี่บูที่โรงเรียนตอนเช้าก็จะทำการ เข้าค่ายนะครับเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนโน่นโน่นโน่นต้นไม้มีต้นไม้โดยกิจกรรมพี่บูบอกว่าจะแสดงละคร แสดงละครนะ ไม่รู้ว่าแสดงละครแบบไหนยังไงนะครับก็เป็นกิจกรรมลูกเสือกันพอดีเลย อ่ะก็เช้าๆก็ อย่างที่บอกนะครับเห็นแล้วก็นึกถึงสมัยตอนตัวเองเรียนนะครับมีความสุขจริงๆนะครับแบบว่าเรียน กิจกรรมเนี่ย พอตอนเด็กเนี่ยโอ้ยเหมือนอยากโตอยากเป็นผู้ใหญ่ พอเป็นผู้ใหญ่แล้วเอออยากเป็นเด็ก <laughs> อยากกลับมาแบบคิดถึงวัยเด็กนะคิดถึงย้อนนะครับเออนี่ก็เป็น ความรู้สึกนะครับนี่อ่ะนี่แหละลานกิจกรรมที่เขาจะทำกันก็น่าจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยู่ตรงหน้าเนี่ย นู่นหลังคาเรียนกุสุมานอาจจะเห็นไม่เต็มนะครับ นะก็ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทาง กลับแล้วนะครับไปทำธุระต่อนิดนึงเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ นี่เด็กๆก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่เลย นะครับ เอาเสาออกก่อนแล้วเราก็จะออกแล้ว กลับบ้านเรา นี่ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าสักหน่อย กิจกรรมโน่นนะเด็กๆก็มากันเต็มเลย วัยนี้คือวัยกำลังสนุกสนานนะครับโน่ขายของขายอะไรกันเต็ม อ่ะนี่ครับนี่ป้ายงานเทศกาลโอ้ ไกลแล้ว เทศกาลโซ่รำลึกนะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อวันที่สามสิบเอ็ดมีเอ้ยสามสิบเอ็ดมกราถึงถึงสองกุมภานะครับสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นงานของเผ่าไทโซ่เรานะครับ